เฮ้ย นี่ไง แล้วเปิดมาผมยิงหัวเลยไง เฮ้ย โอเค ไม่ไหนวะด้านหลังเหรอ เฮ้ยทุกคน เห็นเอฟเฟกต์ปะ ไอ้สีขาวๆเนี่ยเนี่ยเห็นปะ มันคืออะไรแรงโน้มถ่วงวะทุกคนที่แบบทำให้เราลอยอ่ะไอ้หรือว่าไม่มีแรงโน้มถ่วงวะ มีหรือไม่มีวะทุกคนแรงโน้มถ่วงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มาดิ แบบเนี่ยทุกคนที่กระโดดสูงเนี่ยเรามีแรงโน้มถ่วงหรือเปล่าวะ มีดิถูกปะไม่ได้มีแรงโน้มถ่วงนะมีเรื่องกับผมไหมคนดูเออเว้ย <laughs> อยากเล่นนะทุกคนโอเคสรุปมีหรือไม่มีวะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ละกันนะทุกคนเออ มีหรือไม่มีวะแรงโน้มถ่วงน่าจะไม่มีนะถ้าผมจำไม่ผิดแรงโน้มถ่วงเหรอไม่ใช่นะผมตั้งนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยด้านบนนะ เขาน่าจะไม่เห็นผมทุกคน มาผมแทงข้างหลังเลยแบบเนี้ย แล้วเขายิง นี่ไงผมแทงข้างหลังไงแล้วผมแทงข้างหลังไงประเด็นน่ะโอเค หลังครับทุกคน ยิงไม่ทันว่ะอุ้ยเขาโดดลงไปไอ้โดดโดดขึ้นไปโดดลงไปอะไรวะ มาดิ นี่ไง นี่ไง triple kill ไงประเด็นคือ triple kill แล้วตั้งไอ้บอลไปไกลด้วยไงประเด็นน่ะเออ <laughs> เอออะไรวะเนี่ยยังไม่ค่อยตื่นเลยทุกคนฟังจากเสียงผมดิเสียงผมคือแบบโอ้โหเพิ่งตื่นนะแต่ก็แบบอยากอธิบายให้ทุกคนดูอะไรอย่างงี้ไงเออเขาเรียกว่ารักคนดูนะ เออ เฮ้ย นั่นไงผมเจอแล้วไงอุ้ยไม่มีเกาะแล้วเนี่ย จะระเบิดผมไปดิ เอาไปดูของจริงเพื่อนดูของจริงนี่ไงก็บอกอยู่ดูของจริงนะสำหรับทุกคน โอเค ฮะไปด้านล่างเลยเหรอวะ <laughs> ไก่โพดโอ้โหจุกกันแล้วอ่ะโอ้เจ็บอยู่เพื่อนคนนี้แสดงว่าทีมเขาไม่ซื้อเกาะกันเลยเนี่ยทุกคนแล้วผมยิงเขาได้นะ นี่ไงรัดเพื่อนไงประเด็นน่ะ โอเค ไอโอเลออนเหรอตรงนี้มาดิผมปราบโอเลออนอีกนะ นี่ไงผมยิงรอไงผมรู้สูตรแล้วไงโอเค สวย สวยจัดไปสองทุกคนเออเพื่อนมีคนชุบนายเลยเหรอเดี๋ยวนะ ไม่ชุบแล้วนะทุกคนโอเคนึกว่าไม่ชุบนะ เสียงมันอยู่ด้านล่างนี่เลยวะทุกคนใช่ปะ เฮ้ยตรงไหนนั่นไงผมว่าละมาดิ มาดินายอ่าปิดตัวเองแบบนี้มีทางออกทางเดียวแล้วเพื่อน ผมยิงทะลุไงนี่ไงผมยิงทะลุ สามศพไหวชิวจัดไปครับเป็นไงโคตรตึงเลยว่ะผมเนี่ยขนาดเพิ่งตื่นนะครับทุกคนเออ <laughs> ไปโม้ซะแล้วนะเออเว้ย เฮ้ย ลากไม่โดนลากไม่ขึ้นเฮ้ยเจ็บอยู่นะเนี่ยให้เขาไม่ซื้อเกาะเหรอวะทุกคนหรือ เอ็ม โฟร์ ผมมันแรงขึ้นวะ เออเว้ยแต่ก็ดีแล้วทุกคน ดูดิ ลูกสองร้อยเมตร ได้อยู่ครับคนได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าอะไรครับ มาดิ โอไลออนอ่าโอไลออนแบบนี้ผมยังชอบเลยไง นี่ไงและเทคนิคการเล่นกับโอไลออนทุกคนพยายามยิงรอเลยนะเว้ยเออเป็นไงทุกคนเทคนิคกำจัดโอไลออนฉบับของผมเองนะก็พยายามยิงรอขณะที่เขาเป็นโอไลออนเลยนะเว้ยทุกคนเวลาเขาแบบเขาเรียกว่าไงกลับร่างมาเป็นคนเนี่ยเขาก็จะโดน damage ของเราเลย นะครับทุกคนและอีกคนนึงอยู่ไหนวะผมไม่เจอใครเลยว่าตอนเนี้ย อ่าเจอแล้วไงมาดิเดี๋ยวต้องรอให้เพื่อนนะเพื่อนน่าจะเข้าด้านหลังเพื่อนข้างหลังหน่อยเพื่อน เพื่อนผมจะแตกแล้วเพื่อนข้างหลังหน่อยเฮ้ย โอเค เออเว้ยรอเพื่อนตั้งนานนะทุกคน เอ็ม วี พี คือใครครับทุกคนช่วยบอกผมหน่อยสิ มันก็ต้องผมอยู่แล้วถูกป่ะเออถ้าเป็นเพื่อนขึ้นมานี่ฮาเลยนะ <laughs> ก็แบบที่พวกคิวสองรอบอะครับทุกคนมันจะไม่ใช่ผมได้ไงวะถูกป่ะเออโคตรตึงเลยว่า โอเคทุกคนอันนี้เป็นภาพแบบเอ่อระดับสูงนะคนผมลองปรับดูนะเพราะว่าปรับ เออปรับ max เลยโทรศัพท์ผมมัน lag นะเลยเพราะว่าตอนนี้มันร้อนนะ <laughs> ทุกคน ผมก็โทรศัพท์ผมจะระเบิดว่ะทุกคนเออเล่นๆไปแบบตู้มขึ้นมานี่แบบโอ้โหไม่มีคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะเออ ไม้อย่างสวยทุกคนเห็นปะ เออเว้ยหรือว่าผมไปเป็นสถาปนิกดีวะทุกคนไม่ไม่ทำแล้ว YouTube อะไรเงี้ยเออไปเป็นสถาปนิกดีไหมต่อไปดูอะไรดีทุกคนดูก้อนอิฐไหมหรือดูบ้านดีทุกคน <laughs> ไม่ทำแล้วนะเออ แต่ภาพมันสวยจริงนะเว้ยสำหรับ อันนี้เนี่ยสำหรับการปรับภาพเนี่ย นี่ไงผมยิงดาวไง เฮ้ย ไม่ดิ โอไลออนโอเค เอ็ม ห้าร้อยคุมกำเนิดอะไรอ่ะเฮ้ยโอไลออน เฮ้ยคนเรามาดูสถาปัตยกรรมกันต่อดีกว่าเนี่ยเห็นปะ เหล็กอย่างสวยทุกคนเห็นปะมีสนิมด้วยเฮ้ยเห็นปะกล่องคอนเทนเนอร์เนี่ย เออเว้ยแล้วผมไปสร้างบ้านเลยคนไปเล่น Minecraft ดีไหมหรือ Roblox อะไรเงี้ยอ่ะผมเล่นมีคนดูไหม Minecraft กับ Roblox เนี่ยเออถ้ามีคนดูก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูจริงๆแค่นั้นแหละไปดิ ครับ สวยผมตายคนเดียวเลยว่าอะไรนี่เฮ้ยเสียสละให้ทีมหรือเปล่าวะ <laughs> อุ้ย อยู่กันสามสี่คนยิงผมคนเดียวอ้าวเพื่อนยิงผมอีก <laughs> แม้กระทั่งเพื่อนคน แม้กระทั่งเพื่อนก็ยิงผมอ่ะเอ้า โอ้โหอะไรอ่ะเมื่อกี้อยู่กันประมาณสี่คนผมดาวคนแรกเลยงงเลยทุกคนเออเว้ย โอเคเราเชื่อว่าเพื่อนทำได้เว้ย ให้คนที่ของฟูเลยอ่ะเขาฆ่าเยอะหรือว่าเมื่อกี้ ใช่ปะดูของดิ อ๋อเขาเก็บของมาครับทุกคนเนี่ย เอ็ม พี สี่สิบ ลูกซองนะคน เออเอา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 เพื่อนเพื่อนศัตรูนั่นน่ะ เดินเป็นเพื่อนกันเลยว่ะเมื่อกี้คืออีกหน่อยนี่คือแบบโอ้โหจะตัวติดกันแล้วคนจะเป็นปาท่องโก๋แล้วเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้หรอกมันเกี่ยวอะไรกับปาท่องโก๋นะแต่ก็นั่นแหละคือเดินกันเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนกันเลยเมื่อกี้นั้นทุกคนเออเว้ย <laughs> เขาไม่เห็นจริงเหรอวะหน้า <laughs> เออเว้ยเกม Free Fire มันแปลกจริงนะทุกคนคนเล่น Free Fire ก็แปลกจริงนะรวมถึงผมด้วยแน่ สรุปคือหลังนู่นใช่ป่ะทุกคนไปผมอ้อมเลยผมไม่เคยทำในสิ่งที่มนุษย์มนาเขาทำกันไงผมไม่ทำในสิ่งที่มนุษย์ปกติเขาทำกันไงมาดิ เฮ้ยหน้า โอเค ผมโยนเกมหรือเปล่าวะทุกคนเอาจริงนะเหมือนผมโยนเกมเลยอะ <laughs> เอาแล้วคนนั้นไม่ออกก็เพื่อนโดนวง <laughs> เพื่อนเขายิงแตกวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> มันแปลกอยู่ทุกคนวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย <laughs> เกิน เฮ้ยมาดิเฮ้ยไซ no scope scope แบบทุกคน <laughs> แต่แบบนัดเดียวไง snipe ระยะชาร์จอย่างนี้นะระยะชาร์จระยะประชิดเออใช้ snipe ชาร์จระยะประชิดนะ แล้วเพื่อนมาแล้ว โอเคเออโอรอนอีกแล้ว ผมว่าผมต้องหาเล่นยิงแล้วเนี่ยโอรอนผมก็พูดมาประมาณร้อยกว่าครั้งแล้วนะ <laughs> ก็ไม่ได้หาเล่นเลย มาดิเพื่อนลองมายิงด้านหลังนะเพื่อน ให้มึงโอรอนกี่ครั้งเนี่ย <laughs> โอรอนสามสี่ครั้งเลยทุกคนเออ ขอโทษสำหรับคำหยาบเมื่อกี้ด้วยนะเว้ยแต่แบบโอรอนโคตรเยอะเลยอะ เออแบบเห็ดเยอะเกิน มาดิเพื่อนเราตึงไง โอเคในชาร์จโชว์ไหมเพื่อนใส่ no scope อะไรเงี้ย ไอ้โดนนั่นน่ะโดนปะ มาดิ นี่ไงเพื่อนโคตรตึงเฮ้ย snipe นะเนี่ยถ้าเป็นผมนี่ผมแตกตั้งนานแล้วนะคนผมพูดเลย <laughs> ถ้าเป็นผมนะ <laughs> ผมแตกตั้งแต่แบบถือ snipe มาแล้วอะไรอย่างงี้ปะเออเว้ย เกมนี้เล่นปืนอะไรดีวะทุกคนคิดไม่ออกเลยว่า กอซ่าไหมคนเมื่อกี้เขาเล่นแรงมากเลยนะแต่เขาใช้กอซ่าเอ็กนี่หว่าเห็นปะ ไม่เป็นไรกอซ่าธรรมดาก็แรงได้นะทุกคนเออ โอเค โอ้ทนายเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไงแล้วเหมือนเกมอยากให้ผมเล่นไงเหมือนเขาอยากอยากให้ผมดูเมื่อกี้เสียงหลงอะไรเมื่อกี้ <laughs> โอเคอันนี้บอกครับเป็นคนเพิ่งตื่นนะไม่ได้วอร์มเสียงไม่ได้วอร์มอะไรเลยอะร่างกายก็ไม่ได้วอร์มนะไม่รู้เกี่ยวอะไรกันทุกคนผมก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> มาดิ เอ้ยด้านหน้ามีนะด้านหน้ามีนะ นี่ไงอุ้ยร้อยห้าสิบเหมือนกันเพื่อนนายก็ร้อยห้าสิบผมก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ โอเคฝั่งนู้นทุกคนน่าลงรถนะตรงนี้เขาน่าจะลงไปแล้วลงรถหรือเปล่าวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเค นั่นไง เอ๊บ อุ้ยแรงอยู่เด้อ มาดิ สวยเพื่อน เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยไม่เข้าหัวลากไม่ขึ้นเลยโอรอนอีกแล้ว มาดิ นี่ไงสวยเพื่อน มาดิโอไลออนมาดิโอไลออน นี่ไงโอไลออนเป็นไงทุกคนเออ step เวลาเจอโอไลออนเนี่ยผมก็แนะนำให้ทุกคน เล็งดีๆก่อนนะหรือแบบยิงไปก่อนเลยก็ได้ยิงแบบพยายามให้มันตรงๆนะคนแล้วเวลาเขากลับร่างมาเป็นคนเนี่ยเขาก็จะได้ โดน damage ของเราในทันทีนะไปนี่เป็นเทคนิคที่ผมเห็นที่นักแข่งเขาทำกันเนาะแล้วผมก็เอามาปรับใช้ผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ใช้ได้ผลนะเออทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะเว้ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ภาพก็เป็นมาตรฐานแล้วนะเว้ยก็เป็นภาพที่ผมเล่นบ่อยนะในเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เริ่มติดใจภาพขนาดสูงไง เออจริงปรับภาพไปปรับภาพมาได้คอนเทนต์เฉยเลยนะ ไม่ใช่ได้คอนเทนต์อะไรหรอกครับทุกคน คือผมคิดหน้าปกสุด create ของผมได้ไง <laughs> ไปมาผมชอบหน้าปกมากเลยนะทุกคน เออหน้าปกที่มีหน้าคุณอะ <laughs> ผมรู้สึกแบบมันฮาดีนะหน้าปกนั่นอะ <laughs> ทุกคนชอบป่ะแต่ผมชอบมากเลยเว้ยหน้าปกอะ ไม่มาจริงเหรอวะเป็นยังไง เอาเสียงเท้าเดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเอาปืนพกไปยิงเขาทำไมวะ โอเค กลายเป็นเอาปืนพกไปยิงเขาเฉยเลยวะเอ้ย อือหือเอา assist assist ผมเพื่อน โอเคได้ assist ครับทุกคนแหม่สองร้อยเมตรผมยิงไม่โดนเลยว่าเมื่อกี้ โอเคเหลืออีกสองตัวนะ ผมเจอแล้วไงผมเจอแล้วไง แล้วผมวิ่งสู้ฟัดมันดิ นี่ไงหลุดใช่ไหมเพื่อนคนนี้ สุดท้ายครับคนไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ ด้านบนก็ไม่น่าจะมีปะไอ้ skill อะไรทุกคน ไอ้ว่าสีเขียวด้วยวะเฮ้ยไอ้ว่าเป็นสี น่าเป็นที่แบบยิงแล้ว อะไรวะยิงแล้วเพิ่มเพิ่มความทนทานของไอ้ wall ปะผมไม่แน่ใจนะอันนี้เออไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเคอยู่ไหนเพื่อนปล่อยเลยปล่อยผมเลยผมสาม kill แค่นั้นแหละ ปล่อยเลยเพื่อน นี่ไงแล้วผมสาม kill ไงสามศพไหวชิวเป็นไงโคตรตึงเลยว่า <laughs> ใครได้ เอ็ม วี พี ครับทุกคนบอกผมหน่อยสิ ผมว่าผมคงไม่ได้ทุกคนผมแค่เก็บเก็บสามเกมนี้เกมเดียวไง เอาได้เฉยเลยเอา เอา เฮ้ย ก็คนมันจะได้นะทุกคนเออแบบมันจะมีอะไรมาหยุดยั้งได้วะถูกป่ะ <laughs> เป็นไงเฮ้ยจะ diamond สี่แล้วว่ะทุกคนอย่างตึงชนะสี่รอบติด โอเคครับทุกคนอันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะเว้ย <laughs> ดูภาพดิก็ก็ไม่ได้แย่ทุกคนถูกป่ะเออก็โอเคนะไปภาพเนี่ย แต่มันก็อาจจะดูแบบดูทื่อๆไปหน่อยนะคนก็อย่างว่าเลยนะแบบภาพมาตรฐานไอ้ไม่ใช่ภาพแบบเริ่มต้นขั้นต่ำอะไรของเขาไม่รู้แหละนะฮะ เออ นี่เป็นไง อุ้ยเดี๋ยว เอ้ยลากไม่ขึ้นหัวเลยวะ มาดิ โอ้โหโดนยิงเม็ดเดียวแตกเลยว่า กราฟิกไม่สวยทุกคนไม่มีแรงยิงปืนเลยอ่ะปืนล่างไม่ขึ้นเลยนะ <laughs> ไม่เกี่ยวหรอกครับทุกคนผมเองนี่แหละไม่เกี่ยวกับกราฟิกหรอกนะให้ผมยิงเขา ร้อยเก้าห้าว่ะทุกคนคืออีกนัดเดียวนี่เขาแตกเลยเนี่ย โอเคนี่ไงชุกมาสเตอร์ไง แล้วรอดด้วย <laughs> โอ้โหสุดท้ายก็ไม่รอดนะทุกคนมาดิคนนี้เก็บสี่โอเค <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเลยว่ะโดนยิงหัวอีกแล้ว ผมลงไปฝั่งนี้ดีกว่าว่ะทุกคนไม่น่ามีใครเคยไปปะฝั่งนี้ คนไม่ค่อยไปกันนะเออคนปกติเขาไม่ค่อยไปกันไงคือแบบแต่ผมไม่ปกติไง <laughs> เออเว้ยพูดยังไงให้เข้าตัวเองนะทุกคนเออ โอเค ขวาไม่น่ามีนะทุกคน เฮ้ยเขายิงผมเหรอไม่ใช่นี่หว่าแล้วทำไมเป้ามันขึ้นมาหาผมวะ เออเกมดีอีกละ มาดิ บนไง แล้วเข้าหัวมาดินี่ไงดาวไง โอเค ตีสามทุกคน สามต่อสองนะตัวนี้ทีมเราก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะเว้ย โอ้ยติด โอเค สกาเหรอวะเออไว้ก็ก็เล่นได้ทุกคน โอเคสามหนึ่งสามหนึ่ง
Double kill.
สามหนึ่งวะทุกคนแล้วปืนผมอะไรไม่รู้ด้วยนะ skin มันไม่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นไงทุกคนนึกภาพออกปะ โอเคเดี๋ยว ผมเก็บ airdrop ก่อนนะทุกคนผมมันจะมีปืนอื่นให้ผมเล่นไง สวยไม่มีเลยนี่หว่า <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคทุกคน ใช้ใช้ให้หมดนะทุกคนของเนี่ยเพราะยังไงเราก็เอาไปใช้เกมหน้าไม่ได้แล้วนะดูทรงดูปืนมันดิเออ อุ้ยอือก็ว่าเสียงอยู่ไหน โอเค นั่นไงทุกคน นั่นไง นั่นผมไม่เห็น skin ปืนเขาด้วยว่ะ <laughs> กราฟิกแบบขั้นต่ำนะทุกคน
Roger.
เฮเลน่ามาดิ ครับ ไม่โผล่ไม่โผล่โอ้ยไอ้วอลอะไรวะเนี่ย โอเค โอ้เดี๋ยว ได้ครับคนได้อยู่ได้อยู่ ระเบิดก็ไม่มีทุกคนเจริญแล้วนะ ถ้าเห็นผมพันยาแล้วเนี่ย เขาไปชุบกันแล้วให้เพื่อนผมมีระเบิด อย่าดาวอีกนะเพื่อนอย่าเพิ่งดาว สามต่อสาม ผมชาร์จคนละได้ดีกว่าไหมทุกคนเออไว้เขาพันยาอยู่นะ มาดิ แล้วอุ้ย โอ้โหยิงคนนี้ไม่แตกแล้วทุกคน <laughs> โอ้คนนี้ยิงไม่แตกอีกแล้วนะ อะไรครับเนี่ยโอ้โหเสียดายจัดเลยว่ะยิงไม่โดนด้วยทุกคนมาเลยเพื่อน โอเค หายวับไปกับตาเลยฟ้า <laughs> สามศูนย์แล้วทุกคนเฮ้ยปรับกราฟิกไมค์ครับปุ๊บเล่นไม่ได้เลยว่ะ วิ่งไปนู่นแล้วนะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว แม่เขาแตกหมดแล้วน่า เอาไป อุ้ยกับแตกทุกคน โอ้ยมาดิ ไงเข้าหัวอุ้ย โอเคโอ้โหเข้าหัวไม่แตกเข้าหัวห้าสิบกว่าไอ้คนกอซ่าผมเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน โอเคเพื่อนก็ดาวนี่หว่า <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย อีกสองคนก็อยู่ไกลซะด้วยทุกคน โอเคสามต่อสองเพื่อนๆเอ้ยสองสองแล้วโอเคสองต่อหนึ่ง โอ้ย มหากาพย์หรือว่ารอบเนี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดาวเดี๋ยวชุบมาเนี่ยสามต่อหนึ่งแล้วทุกคนสามต่อสองละเฮ้ยอะไรนี่เขาแกล้งผมหรือเปล่าวะ <laughs> สู้ๆพันสู้ๆเชื่อว่าพวกนายทำได้เว้ย
I need ammo.
หรือว่าผมจะตายแล้วไปดูเขาอยู่วะผมยังมีความหวังนะทุกคนว่าแบบเออเว้ยจะมีคนมาชุบนะโอเคหวังผมหมดแล้วทุกคน นี่ไงสามต่อสองไงทุกคนผมไม่เห็น skin เพื่อนเลยอะเห็นปะไม่เห็น skin ปืนเพื่อนเลย มาดิ เหมือนเพื่อน โอเค สวย สวย สี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ครับทุกคน เอ้าไม่มีมังกรด้วยทุกคน <laughs> กราฟิกไหมครับไม่มีมังกรเนี่ยทุกคน เอ้าไม่มีคนด้วย <laughs> โอ้โหกราฟิกงบประหยัดเกินเพื่อนนายจะประหยัดไปไหนนี่ เออผมขอเห็นชุดเห็นอะไรผมหน่อยได้ไหมเออเว้ยอันนี้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ